สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับวันนี้ก็มาอยู่กันกับคลิปแนะนำการขึ้นหมากรุกไทยม้าโยงขวาในสไตล์ของฆราวาสใฝ่รู้ครับผมเห็นหลายท่านคอมเมนต์มาเหลือเกินนะว่าพี่ๆดำๆข้างหลังเนี่ยเขามาดูอะไรกันเขามาดูหมากรุกไทยกันนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะได้ไม่ต้องมาคอมเมนต์กันอีกนะอ่ารู้แล้วใช่ไหมเขามาดูอะไรกันเขามาดูหมากรุกไทยนะฮะ ผมเห็นหลายท่านเนี่ยเวลาการเปิดม้าโยงขวาในเว็บไซต์ playok หรือใน thaichessduel มีโอ้ค่อนข้างเยอะมากครับเดี๋ยวนี้เนี่ยที่เปิดม้าโยงขวาได้แบบถูกต้องแล้วแล้วก็ เอาเปรียบหลายๆท่านเนี่ยได้ยากมากครับวันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำคลิปเกี่ยวกับโคนก้าวร้าวแล้วกันคุณผู้ชม โคนก้าวร้าวที่ว่าห้าวที่ว่าแน่นะฮะ นี่อ่ะ จึ๊บจึ๊บขึ้น ผมอาจจะเดินไวหน่อยนิดนึงนะเพราะว่าผมต้องการที่จะมาเปิดโคนก้าวร้าวคอนเทนต์ของเราเนี่ยคือโคนก้าวร้าวเน้นๆครับ ขุนฝ่ายขาวอยู่วังในและขุนฝ่ายดำอยู่วังนอก คือโคนก้าวร้าวเนี่ยที่มันเป็นที่นิยมที่มันฮอตฮิตเหลือเกินตั้งแต่ในสมัยปัจจุบันไปจนถึงสิบปีก่อนหน้านั้นยี่สิบปีก่อนหน้านั้นเพราะว่าโคนก้าวร้าวเนี่ยมันตีได้ทั้งขุนวังนอกแล้วก็ขุนวังในครับคุณผู้ชมไม่ว่าคุณจะขึ้นขุนแบบไหนมันก็เล่นได้เพราะงั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นหมากที่มันแบบมีความฮอตฮิตมากนะ เวลาเดินโคนก้าวร้าวไปเสร็จเนี่ยจุดประสงค์คือมันต้องการที่มาแทงไล่ม้าเช่นเอ่อนำมันเดินอะไรไม่รู้ตรงนี้อาจจะมีแทงขึ้นไปเล่นไปลุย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 ไปเรื่อยๆนะเอาโคนไปกดดันเบี้ยประมาณนี้เป็นต้นเพราะงั้นเนี่ยเวลาเกิดโคนก้าวร้าวเนี่ยก็จะมีการแทงไล่แทงไล่เสร็จก็ถอยอันนี้ก็ตีเบี้ยขึ้นมาอีกอันนี้ก็กินโป๊ะ นี่ก็ใช้เม็ดกินซึ่งถ้าเป็นแต้มของพี่นกกระจิบเนี่ยก็จะใช้เรือกดตบลงมาแบบนี้ฮะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นต้องถอยเม็ดก่อนลืมไปขอโทษ <laughs> แล้วก็ตบเรืออันนี้คือแต้มของสุดยอดเซียนนกกระจิบครับที่สร้างชื่อรือชา แต่ทีนี้ครับผมก็มีอีกหนึ่งสเต็ปที่ไม่รู้ว่าจะเจ็บแบบมีสไตล์หรือเปล่าก็คือแทงเบี้ยขึ้นไปก่อน แทงเบี้ยขึ้นไปก่อนถ้าเกิดเป็นคนทั่วไปเดินก็อาจจะมีแบบแทงไล่โคนอันนี้ก็ถอยโคนเดินโคนขึ้นมาเดินแทงไล่เม็ดถอยเม็ดไปต่อสิ่งเหล่านี้พบเห็นได้ในการแข่งขันในสมัยก่อน สักสิบปีแล้วเนี่ยก็จะมีเหตุการณ์แบบนี้เยอะมากแต่คอนเทนต์ของเราครับวันนี้ จะอยู่ตรงนี้ครับ เวลาแทงสูงไปเสร็จเรียบร้อยเนี่ยจะมีคนอยู่ประเภทหนึ่งที่มันชอบกินตัดดูเชิงก่อนแม้กระทั่ง เอ ไอ เองก็ตามก็จะกินตัดเพื่อดูเชิงก่อนนะประเด็นคือเราจะใช้อะไรกินดีระหว่างเบี้ยกับเม็ดถ้าใช้เบี้ยกินมันก็จบมันก็ปกติฮะ นี่ก็เอาโคนขึ้นมาเล่นนี่อาจจะตบเรือขึ้นมาพลิกแพงเป็นแต้มของพี่นกกระจิบ ประมาณนี้เป็นต้นนะ ถ้าคุณผู้ชมสงสัยก็ไปซื้อหนังสือกลยุทธ์สุดยอดเซียนเล่มที่สองนะสั่งซื้อในเพจได้ แล้วถ้าเกิดว่าถ้าใช้เม็ดกิน อันนี้น่าจะไม่มีแต้มในหนังสือนะ แต่มันจะคุณเชื่อไหมมันจะมีคนประเภทหนึ่งที่ มันเดินแต้มนี้ลงมา ผมเจอบ่อยมากใน playok ครับ เดินมาเนี่ยเพราะว่าเขาอยากจะแบบ มั่วไง มั่วเข้ามาแล้วก็เอาเม็ดส่งมั่วเข้ามาประมาณนี้เป็นต้น แต่คุณเชื่อไหมว่าการเดินเบี้ยจากตำแหน่งงองูห้ามางองูสี่ตรงเนี้ยมันเป็นแต้มที่เป็นรอง โอเคผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะรู้แล้วแต่ผมเชื่อว่า หลายๆคนเนี่ยก็ยังไม่รู้งงไหมกับคำพูดผมผมเองก็งง เอาว่าพอทิ่มลงมาเสร็จเรียบร้อยเนี่ย แผนของสีขาวตอนเนี้ยสีขาวมองเห็นอย่างเดียวละทำยังไงจะเอาม้าไปเกาะที่ตำแหน่งจอจานสี่เพื่อจับเบี้ย กับจับเม็ดให้ได้ตอนนี้สิ่งที่สีขาวเห็นเนี่ย คุณต้องเห็นแต้มแบบนี้คุณต้องเห็นแผนแบบนี้นะ เพราะถ้าคุณไปกินแน่นอนคือ โอกาสของคุณมันมันได้หลุดลอยหายไปแล้ว เพราะเม็ดเขาเข้ามายึดแล้วคุณจะยกม้าอะไรก็ว่าไปมัน มันจบแล้ว เขาก็กินกินฟรีด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นนะครับวิธีการเดินที่ถูกต้องเนี่ยคุณต้องเคลียร์ตรงกลางให้ได้ก่อนเห็นไหมวิธีการคิดหมากรุกไทยอ่ะมันจะต้องมี step มันต้องมี step การคิดอย่างนี้พอเขาแทงสูงมาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำก็คือหาแว่นตัวนี้มาใส่ แล้วก็นั่งเท่ๆสักแป๊บหนึ่งอ่ะ ลีลาไม่สอนสักทีอ่ะเดี๋ยวคนต้องด่าแน่นอน แต่เอางี้ดีกว่าแทงขึ้นไปก่อนนะครับเห็นไหมเราต้องเคลียร์ให้เรียบร้อยก่อนเบี้ยตรงนี้เคลียร์ให้เรียบร้อยถ้าคุณเอาเรือมาผูกเนี่ย คุณกลับกลายเป็นฝ่ายที่เดินหลังทันทีเพราะว่าเขาเขากินหงายก่อน เห็นไหมฮะ เขากินหงายก่อนแล้วก็เอาเม็ดมาจี้อะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่ผมจะให้เดินก็คือแทงเบี้ยไปโยนปัญหาให้ฝั่งตรงข้ามครับเพราะว่าเบี้ยเขาขาดอยู่ถ้าเขาแทงโคนอ่ะคุณก็มันเป็นจังหวะที่แบบชุลมุนมากเลยนะจริงๆนะเนี่ยกินหงายไปก่อนแล้วกันมันต้องใช้ประสบการณ์สูงมากจริงจริงจริงอันนี้ก็กินม้ามันเป็นแต้มแบบชุลมุนชุลเกมากถ้าเขาเอาขุนกินก็ยกม้าลุกกินเม็ด ว่านไปนะก็จะได้เปรียบตัวหมากเล็กๆน้อยๆค่อนข้างเยอะในกระดานนะม้าตรงนี้เป็นจุดอ่อนอยู่ด้วยอะไรก็ว่ากันไป ตรงนี้อาจจะถอยขึ้นไปอาจจะกินหงายก่อนเป็นต้นเขากินเข้ามาเสร็จก็อาจจะมีม้าดำเข้าไปลุก กินตัดม้าเสร็จ กินเข้าไปอีกหนึ่งตัวเห็นไหมฮะจับเบี้ยจับเม็ดแต้มนี้มันลึกลึกจริงๆฮะ แต่ถอดมาแล้ว <chuckles> เพราะผมก็สงสัยมันต้องมีคนถามแน่นอนเอ้าแทงโคนไม่ได้เหรอผมเชื่อมันต้องมีคนถามทีนี้เนี่ยก็จะมีโคนผูกใช่ไหมถ้าโคนผูกก็ง่ายๆเลยกินเข้าไปก่อนจึ๊บอ่าเม็ดกับเบี้ย ขาดแล้วทีนี้แหละครับเราจะเดินอย่างไรอาจจะมีการกินตัวนี้ก็ได้นะครับถ้าเขาเอาขุนกินแล้วก็ยกม้าเข้าไปลุกปั้งหนึ่ง ก็จะเป็นต่อเม็ดเรียบๆตัวหนึ่งเห็นไหมวิธีการคิดมันจะต้องมีแผน หรือไม่เอาแต้ม เอ ไอ ก็ได้นะแต้ม เอ ไอ ตบเรือมากดเม็ด อาจจะมีแทงตรงนี้เป็นต้นแล้วก็ กินหงายแต่ผมก็ไม่รู้มันจะเดินไปเพื่ออะไรเป็นผมนะ อันนี้ผมแต้มนี่ผมขอผมไม่เชื่อ เอ ไอ เนี่ยกินตัดเข้าไปเรียบๆเนี่ย มันก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ อาจจะแทงเข้ามาตรงนี้เป็นต้นแต่ก็แต่ก็มันก็แค่นั้นแหละคุณผู้ชม เราอาจจะถอยโคนก็ได้นะครับหรืออาจจะปล่อยโคนดีปล่อยโคนไหมปล่อยโคนปล่อยโคนจะดีไหมไม่ดีกินม้าเรียบๆกินแลกกันไป จึ๊บจึ๊บ ไม่ได้ เออเออแต้มนี้ก็ดีเหมือนกันนะกินม้าไปเลยไม่ต้องไม่ต้องลีลาไม่ต้องเอาเม็ดมายึดอะไรเลย อ่ะประมาณนี้เป็นต้นนะแต่ถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามก็กินอ่าในกรณีที่ฝ่ายตรงข้ามก็ดื้อไงคนมันดื้ออ่ะคนมันรั้นอ่ะกินเข้ามาก็เอาโคนกิน เม็ดเป็นจุดอ่อนอยู่ เม็ดจะถอยไปที่ไหนดีถอยสมมุติถอยมาเอ่อแบบนี้ก็ได้ กินเสร็จจึ๊บจึ๊บก็อาจจะเดินเดินอะไรดีบอจับเบี้ยได้ไหมจับเบี้ยไม่น่าจะ work จับเบี้ยเขาแทงไล่เม็ดเอ๊ประเด็นคือจะเดินอะไรดี เดิน เดินเรือก็แล้วกันอะถ้าเขาแทงตัวนี้ขึ้นมาใช่ไหม เราก็อาจจะกินส่งไปเลยกินส่งถ้าเขาใช้ โคนกินเนี่ยสมมุตินะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณเดินโคนขึ้นมาเนี่ยฝ่ายตรงข้ามก็ดื้อไงสมมุติว่าดื้อเดินเรือมาต่ออะไรเงี้ยเดินเรือมาต่อก็กินม้าไปก่อนแล้ว เขาเอาม้ากินก็เอาเรือกินไม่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 ดีไม่ดีไม่ดีเอาเรือมากักอย่างนี้ดีกว่าเออเรือมากักดีกว่าเพราะอะไรเพราะว่า ตอนเนี้ย หน้าหมากเนี่ยเรือเราน่าจะเข้าไปเล่นได้ถ้าเขากินมาเราจะได้ทางเรือไง แต่ถ้าผมเชื่อว่าต้องมีคนบ้าจี้มันต้องเอาเรือมาต่อเรืออย่างเงี้ยเราก็ขยับมาเรียบๆมาโยนปัญหาฝั่งตรงข้ามก่อน ผมบอกเลยนะว่าจังหวะแบบนี้เนี่ยถ้าเดินเรือขึ้นมาเนี่ยโดนไอ้นี่นะครับโดนม้าจับเรืออยู่นะครับอาจจะมีถอนสมอลงมาแบบนี้ก็โยกม้าไปไล่นะโยกม้าไปไล่เสร็จเดินไปไหนดีอะเดินเรือมาต่อไหมเดินเรือมาต่อหลบเรือเอาเรือไปเล่นแล้วจังหวะแบบเนี้ยแต่ถ้าเกิดว่าถอยนี่ต้องถอยดีๆนะถอยแบบนี้ไม่ไม่ดีนะถอยแบบนี้โดนโยนนะ สวยนะครับถอยแบบนี้โดนโยนเข้าไป ถ้าถอยน่าจะต้องถอยลงมาด้านล่างแต่ถอยมาด้านล่างก็โดนโยนอยู่ดีโยนสวยๆเลยม้าจึ๊บแลกกันแต่ว่าสิ่งที่ได้เนี่ยคือเรือเข้าลึกไงเรือเดี๋ยวเรือจะเอาไปตบกินเบี้ยริมตบกินเบี้ยริมเสร็จก็ตบกินเบี้ยกลางอีกหนึ่งตัวแล้วมันเป็น ศักแบบโคนสู้ม้ามันก็สู้ยากอยู่นะถ้าเกิดว่า ตัดเรือออกไปกันได้อะเพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเฮ้ยเดินเรือมาจับแล้วคุณผู้ชมอาจจะไม่ชอบอ่ะผมสมมุติว่าถอยม้าถอยม้าเอาเรือไปยึดเลย มันมีม้ากับเรือยึดอันไหนดีกว่ากัน จังหวะแบบนี้ต้องใช้เรือยึดนะครับ เพราะว่าเรือยึดมันชัวร์กว่า แล้วม้าค่อยไปซ้ำก็ได้ เรือยึดเสร็จใช่ไหม อาจจะมีแบบเขาแทงเบี้ยลงมาคนไม่อยากตายก็เอาเรือไปตบเพิ่มเอาให้ได้ครับ หรือไม่ก็กินฟรีก่อนไหม กินฟรีก่อนยังได้ฮะ สรุปสุดท้ายนะรูปนี้คือเดินเบี้ยแทงสูงเข้ามาไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันก็จะติดจังหวะอย่างที่บอกว่าแทงเบี้ยขึ้นไปก่อนให้เป็นภาระ แล้วก็ถ้าเขากินม้าก็ใช้โคนกินจี้จุดอ่อนไปเรื่อยๆ ถ้าเขาเดินโคนมาติดแบบเนี้ย มันมีเดินม้าจับกับเดินเรือมาจับ ผมชอบเดินเรือมาจับมากกว่านะ เพราะว่าปัญหามันชัดเจนเลยอะ เนี่ยกดกินชัดเจนเลยฮะ ไอ้เบี้ยสูงเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ก็เอาไว้ก่อนก็ได้ แต่ถ้ายกม้าจับเนี่ยบางทีเขายังมีโคนลงมา เราต้องเอาม้าไปลงกับโคนไงประเด็นใช่ไหม หรือไม่ก็ม้าไปลงเบี้ย แต่ผมว่ามันดูแปลกๆยังไงไม่รู้อะ มันก็ได้เปรียบนะ ก็แล้วแต่คุณผู้ชมชอบจะเอาอะไรมาจับก็แล้วแต่คุณผู้ชมอะ สำหรับในรูปนี้ครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมเจอเนี่ยก็พยายามแก้อย่างที่ผมบอก เดินเบี้ยขึ้นไปก่อน แล้วก็กินกินว่ากันไประบาดมากในช่วงก่อนในส่วนของ playok นะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆ อย่าลืมกดติดตามครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยสโมสรกีฬาหมากกระดานจังหวัดนครราชสีมาครับ แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ผมฆราวาสผู้ใฝ่รู้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคน